เฮ้ย ทำอะไรกันอยู่อะ
ฮะ เอ็งถามว่ากลุ่มข้ากำลังทำอะไรงั้นเหรอกลุ่มของข้าเนี่ยกำลังประกอบเครื่องผสมน้ำยางอัตโนมัติ หรือชื่อหนึ่งก็คือ AUTOMATIC LATEX MIXER
เครื่อง AUTOMATIC LATEX MIXER เครื่องนี้ของพวกเราจะช่วยลดอัตราการเกิดฟอง และเพื่อสร้างแผ่นยางที่ได้มาตรฐานตรงตามที่ตลาดต้องการ
และนี่คือนวัตกรรมที่ไม่ใช่นวัตกรรมที่เราคิดค้นขึ้น เพื่อชาวเกษตรกรชาวไทยให้มีคุณภาพยางที่ดีขึ้น
โดยกลุ่มของเราจะมี ข้อนายพงทองแตงพง
ผมนายอัศรวุฒิแฝกหอม
และดิฉันนางสาวอดิสาวรโชติรัตนเมธี จากโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีในโครงการพระราชดำริ ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี มีชาวเกษตรกรสวนยางพาราประมาณ 1,200 ครัวเรือน จำนวน 48,573 ไร่ ซึ่งในการผลิตยางพารานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบค่ะ ก็คือยางแผ่นและยางก้อนเองค่ะ ในการผลิตนะคะ ชาวเกษตรกรก็จะนำน้ำยางพารามาแยกเศษขยะออก และผสมกับกรดซัลฟูริกค่ะ ในการผสมนะคะทำให้เกิดฟองเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ไม่ได้มาตรฐาน พวกเราจึงคิดค้นเครื่องนี้ขึ้น เพื่อทำให้ได้ตามมาตรฐานและไม่ทำให้สูญรายได้ไปนั่นเองค่ะ ปัญหาของเกษตรกรที่ผลิตยางพาราแผ่นมีอะไรบ้างนะ
นั่นสิ มีอะไรบ้าง
ปัญหาของเกษตรกรอย่างนั้นเหรอ ปัญหาที่หนึ่งก็เลยนะก็คือปัญหาด้านสุขภาพนะ
ฮะด้านสุขภาพเลยเหรอ
เช่นถ้าหากน้ำยาหรือน้ำกรดเนี่ยโดนผิวหนังหรือโดนส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคผิวหนังได้หรือเกิดการระแคะระคายทำให้เกษตรกรเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะแล้วก็ปัญหาที่สองเนี่ยคือปัญหาเรื่อง คุณภาพของยางแผ่นนะ
ฮะ คุณภาพเกี่ยวอะไรด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ คุณภาพเกี่ยวอะไรด้วยเหรอ
ถ้าหากยางพาราเนี่ย กับส่วนผสมเนี่ย ถ้าเราคนมันเข้ากันไม่ดีพอนะหรือกวนแล้วเนี่ยเกิดฟองเป็นจำนวนมากมันก็จะทำให้ราคาของยางเนี่ย drop ลงได้ ถึงราคาต่อแผ่นเนี่ยมันจะ drop ลงไม่มากแต่ส่วนมากเนี่ยเกษตรกรเขาก็ขายเป็นจำนวนมากๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยเสียเงินเป็นจำนวนมากเพราะยางพาราเกรดตกลงยังไงล่ะ
อืม
แต่ปัญหาพวกนั้นจะหมดไปโดยที่เรามีเครื่องผสมน้ำยางอัตโนมัติประโยชน์ของมันข้อที่1คือเราจะได้ยางที่มีคุณภาพข้อที่2คือเราจะลดการสูญเสียรายได้จากการที่แผ่นยางของเรานั้นเกรดตกลงข้อที่3คือเราจะย่นเวลาและขั้นตอนในการผลิตข้อที่4คือเราจะทุ่นแรงในการผสมน้ำยางกับกรดได้อีกด้วย
วิธีการใช้งานนะครับ 1. เทน้ำยางพารา น้ำเปล่า และสารละลายกรดลงในถังตามอัตราส่วนข้างต้น 2. เปิดเครื่องเพื่อทำการผสมน้ำยางพาราและสารละลายให้เข้ากัน โดยใช้เวลา 30 วินาที 3. ปิดมอเตอร์เมื่อผสมเสร็จ 4. เทส่วนผสมน้ำยางพาราลงในถาดปริมาณ 5 ลิตร
หนูอยากจะถามพี่ว่าหลังจากที่พี่ใช้เครื่องนี้นะคะ พี่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็เร็ว มือไม่เปื้อน ไม่แพ้ แอลกอฮอล์น้ำกรดแถมยังไม่ปวดหลังด้วย เร็วด้วย ใช้เวลาไม่นาน
พี่รู้สึกว่าถ้าใช้แบบนี้มันจะดีกว่าที่ทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ เร็วมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
มานะครับคือการเปรียบเทียบเวลาในการทำและฟองที่เกิดขึ้น โดยทั่วไปแล้วเกษตรกรจะใช้เวลาในการทำ 20 ลิตร ประมาณ 120 วินาที และจะมีฟองเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ส่วนถ้าใช้เครื่องของเรา Automatic Latex Mixer จะใช้เวลาในการทำ 20 ลิตร ประมาณ 30 วินาที และจะมีฟองเกิดขึ้นเป็นจำนวนน้อยมาก